รวม 10 ดาราดังที่พูดได้หลายภาษา บอกเลยว่าแต่ละคนไม่ธรรมดาจริงๆ ในวันนี้แอดจะพาทุกคนไปดู 10 อันดับดาราดัง ต้องบอกว่าภาษาอังกฤษเป็นสิ่งที่สำคัญมากในชีวิตประจำวัน ซึ่งในประเทศไทยของเราก็น้อยคนนักที่จะรู้ภาษาอังกฤษอย่างแท้จริง รวมไปถึงเหล่าดารานักแสดงที่นอกจากความสามารถด้านการแสดงแล้ว เรื่องของภาษาก็สำคัญมากในการทำงานเช่นกัน ในวันนี้แอดจะพาทุกคนไปดู 10 อันดับดาราที่เก่งภาษาอังกฤษ และมีภาษาอะไรบ้างที่เขาสามารถพูดได้นั้น เราไปดูกันเลยค่ะ อันดับ 10 แบรี่ ณเดชน์ คูกิมิยะ คงไม่มีใครไม่รู้จักพระเอกหนุ่มสุดฮอตในตอนนี้ นอกจากที่จะพูดภาษาไทยได้ เขายังสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ เนื่องจากเรียนโรงเรียนอินเตอร์มาก่อน และที่สำคัญยังสามารถพูดภาษาอีสานได้ เพราะว่าณเดชน์เป็นคนขอนแก่นนั่นเองค่ะ อันดับ 9 ไมค์ ภัทรเดช สงวนความดี นักแสดงหนุ่มไทยแท้ที่มีความสามารถพูดได้ถึง 3 ภาษา คือ ไทย อังกฤษ และจีน ส่วนสาเหตุที่สามารถพูดจีนได้นั้น เพราะว่าหนุ่มไมค์เคยไปเรียนที่ประเทศจีนมาก่อน จึงทำให้พูดภาษาจีนได้ อันดับ 8 ชิน ชินวุฒิ อินทรคูสิน นักร้องหนุ่มลูกครึ่งไทย ฝรั่งเศสที่มีดีมากกว่าร้องเพลง และเต้น เรียกได้ว่าเป็นอีกคนที่มีความสามารถล้นหลาม ส่วนเรื่องของภาษานั้นเขาสามารถพูดได้ถึง 3 ภาษา คือ ไทย อังกฤษ และฝรั่งเศส อันดับ 7 มาริโอ เมาเลอร์ พระเอกหนุ่มลูกครึ่งไทย เยอรมัน ทั้งหล่อและเก่งมากความสามารถมีเสน่ห์สุดๆ ภาษาที่หนุ่มโอสามารถพูดได้ คือ ไทย เยอรมัน และอังกฤษ ทั้งหล่อทั้งเก่ง ครบเครื่องจริงๆเลยค่ะ อันดับ 6 นิชคุณ หรเวชกุล ถ้าพูดถึงนิชคุณคงไม่มีใครไม่รู้จักนักแสดงชาวไทยที่ไปโกอินเตอร์ที่ประเทศเกาหลี ในฐานะศิลปินวง 2PM นอกจากการแสดงการร้องเพลงและเต้น เขายังสามารถพูดได้ถึง 4 ภาษา คือ ไทย อังกฤษ เกาหลี และจีน ครบทุกด้านจริงๆค่ะ อันดับ 5 ซอจียอน นักแสดงสาวอารมณ์ดีชาวเกาหลี แน่นอนว่าพูดเกาหลีได้ และได้ย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทย ทำให้ซอจียอนต้องฝึกเรียนภาษาไทย และก็ทำให้เขาสามารถพูดภาษาไทยได้ นอกจากนั้นเขายังสามารถพูดภาษาอังกฤษและภาษาญี่ปุ่นได้เหมือนกัน บอกเลยว่าทั้งสวยทั้งเก่ง แถมยังพูดได้หลายภาษาอีกด้วย อันดับ 4 มิ้นท์ นวินดา เบอร์ต็อกตี สาวสวยมากความสามารถ เธอสามารถพูดได้ถึง 4 ภาษา คือ ไทย อังกฤษ อิตาลี และฝรั่งเศส ทั้งสวย ทั้งเก่ง ครบเครื่องไม่มีที่ติเลยค่ะ อันดับ 3 ริต้า ศรีริต้า เจนเซ่น สำหรับสาวริต้า เธอสามารถพูดได้ 4 ภาษา คือ ไทย อังกฤษ จีน และเดนมาร์ก เพราะเธอเป็นลูกครึ่งเดนมาร์กนั่นเอง นอกจากความสวยระดับนางฟ้า เรื่องความสามารถก็ครบเครื่องเหมือนกันค่ะ อันดับ 2 ญาญ่า อุรัสยา สเปอร์บัน สาวสวยลูกครึ่ง สุดฮอตระดับโลกที่ทั้งสวยและเก่ง เพราะเธอสามารถพูดได้ถึง 5 ภาษา คือ ไทย อังกฤษ สเปน ฝรั่งเศส และนอร์เวย์ เรียกได้ว่าเก่งจริงครบเครื่องสุดๆ อันดับ 1 โบ ธัญญสุภางค์ โบ ธัญญสุภางค์ จิรปิชานนท์ นักแสดงสาวที่มีความสามารถรอบด้าน เธอสามารถพูดได้ถึง 6 ภาษา คือ ไทย อังกฤษ ญี่ปุ่น ฝรั่งเศส เกาหลี และสเปน เรียกได้ว่าว้าวจริงๆเลยค่ะ ทั้งสวยทั้งครบเครื่อง แอดตบมือให้เลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับ 10 อันดับดาราดังที่พูดได้หลายภาษา บอกเลยว่าแต่ละคนไม่ธรรมดาจริงๆ เก่งครบเครื่องทุกด้านจริงๆค่ะ สำหรับวันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ